สวัสดีครับนี่ก็จะพูดเรื่อง วันนี้ก็จะมีข่าว ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับที่nathanจะมาเสนอนะครับซึ่งจริงแล้วก็คือเกี่ยวกับเรื่องพระสงฆ์ nepal นะครับเฝ้า เพราะว่าก็บอกว่ามีหนุ่มเรียนพระพุทธเจ้านะครับซึ่งตอนนี้เหตุเกิดที่ประเทศ nepal น่าจะจำได้นะครับตอนนั้นก็ เป็นเด็กน้อยนะครับที่มานั่งวิปัสสนาอยู่ที่ใต้ที่เมืองกาฐมาณฑุนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เข้าแล้วก็หลังจากนั้นก็มีคนทั่วโลกเลยสนใจมากแล้วก็ไม่ดื่มน้ำไม่ทานอาหารไม่ทำอะไรทั้งสิ้นเลยนั่งสมาธิอย่างเดียวแล้วก็ผมก็เริ่มยาวเล็บก็เริ่มงอกออกมานะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็หายเข้าไปในป่านะครับเขาเรียกอาจจะเป็นเขตป่าหิมพานต์ก็ได้นะครับหลังจากนั้นเสร็จก็ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วแล้วก็บอกว่าพระสงฆ์ nepal เฝ้าหนุ่มเรียนพุทธเจ้านะครับ ดังอีกรอบก็คือ คนนี้เนี่ยรู้สึกจะชื่อนายรามพามจันทร์นะครับวัย 18 ปีนะครับเป็นผู้ที่ชาวบ้านร่ำลือว่าเป็นพระพุทธเจ้ากลับชาติมาเกิดนะครับทำท่าบำเพ็ญเพียรล้อมรอบด้วยพระสงฆ์ในเมืองนิจกาศทางใต้ของ nepal นะครับนักข่าวเขาบุกพิสูจน์การปรากฏตัวอีกครั้งนะครับเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับเขาบอกว่า ชาวบ้านใน nepal ยังคงแห่ไปดูนายรามพามจันทร์เนี่ยหนุ่มวัยรุ่น nepal นะครับ วัย 18 ปีผู้ที่มีชื่อเสียงตั้งแต่ปี 2548 จากการนั่งสมาธิใต้ต้นไม้นะครับใต้ต้นโพคล้ายพระพุทธเจ้านะครับ นายรามปรากฏตัวอีกครั้งนะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาที่เมืองนิจกาศเขตพาราห่างจากกรุงกาฐมาณฑุเมืองกาฐมาณฑุไปทางใต้ประมาณ160 กิโลเมตรนะครับและก็ปรากฏจะแสดงธรรมทุกวันไปจนถึงวันที่ 18 พฤศจิกายนในวันพุธที่ผ่านมาเนี่ย นักข่าวของ AP เนี่ยเขารุดไปยังป่าที่นายรามปรากฏตัว มีนักบวชอื่นรายล้อมนะครับนายรามสวดมนต์อวยพรให้กับพระสงฆ์ที่ไปเฝ้าส่วนในวันอังคารก็มีรายงานว่าชาวบ้านแห่ไปดูนับหมื่นเลย นายรามมีชื่อเสียงปี 2548 ผู้สื่อข่าวโทรทัศน์ฝรั่งเศสนะครับเขาเคยติดตาม ภาพของนายรามกินผลไม้ ทั้งที่ชาวบ้านล่ำลือกันว่าไม่กินอะไรเลยนอกจากนี้นะครับผู้สื่อข่าวยังได้ยินเสียงกลนของนายรามทั้งที่น่าจะเป็นช่วงนั่งสมาธิจากนั้นนายรามหายไปจากสถานที่นั่งสมาธิในเดือนมีนาคม 2549 หลังบ่นว่ามีเสียงอีกอึกทึกจากชาวบ้านที่ไปแห่รุมดูต่อมาในเดือนธันวาคมมีคนเห็นนายรามนะครับไปปรากฏตัวที่สถานที่ต่างๆจนกระทั่งเดือนมีนาคม 2550 ที่นายรามหายเข้าป่าไปนะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้ออกมาแล้วนะครับนายรามนะครับจริงๆแล้วก็คืออาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการ PR ประเทศก็ได้นะครับนี่ความคิดของท่านเองส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวกับใครนะครับแล้วก็ จริงๆแล้วแต่ว่าที่นั่นเนี่ยมีความลึกลับมีความซับซ้อนมีอะไรที่มหัศจรรย์เยอะมากเลยประเทศ nepal นะครับจริงๆแล้ว อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแล้วเราก็พิสูจน์ไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็เป็นส่วนดีของเขาที่เขาได้นั่งสมาธินะครับ ซึ่งเขาไม่ได้ทำสร้างความเดือดร้อนให้ใคร แล้วก็เขาก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของเมือง nepal เป็นส่วนหนึ่งของประเทศ แล้วก็เขาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของประเทศ nepal นะครับ ยังไงก็ใครอยากจะเจอหนุ่มน้อยคนนี้ก็ไปเที่ยว nepal แล้วกันนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับnathanนะครับ ขอบคุณครับ